สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เราก็ หลังจากมา จากขึ้นช้างเสร็จนะครับ เราก็จะไปแหลมฉบังกันต่อ นี่ครับ รับงานจาก เจ เอ ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปพร้อมกันครับ ดึงผมไปด้วยนะผมง่วงนอนด้วยนี่ จะเข้าบ้านด้วย ยังไงสามคันนี้ก็ลงที่เดียวกันเหรอวะ ที่เดียวกันครับวันนี้ก็ เป็นงานของผมเองนะครับก็รถร่วม คันหนึ่งแล้วก็คันนี้นะครับ ไม้ก็ กำลังสับนะครับ นี่ก็ ก็มี งานกลับงานกลับก็ต้องหาเองแต่ว่าตอนนี้ก็ราคาก็ สูงอยู่นะครับราคาสูงอยู่ทักมาสอบถามกันได้นะครับทักมาสอบถามกันได้รถนี้ใส่ได้กี่ตัน โอ้ สูสีรถผมเลย รถผมถ้าถ้าเอาเครื่องเสียงออกแปดร้อยเหมือนกัน อันนี้มันได้ห้าร้อยเอง นี่ก็รถสุรินทร์ครับ รถลำดวนครับ เจ๊เคยโทรมาหาผมแล้วแต่ไม่ยอมมาวิ่งสักที นี่เพิ่งมาวิ่งนี่ นี่ครับคันนั้นคลุมแล้ว เขาคลุมแล้วเรายังไม่คลุมนะครับเรายังไม่คลุม นี่ก็ ขึ้นนะครับ ไปโครทุบให้ครับอย่างดีดี ครับ ก็ สามารถเอารถมาวิ่งร่วมได้นะครับไม้ก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าพ่วงครับตอนนี้ราคาก็ อ่า สี่ร้อยปลายๆนะครับสี่ร้อยปลายๆ นะครับ สี่ร้อยปลายๆนะครับ ใครสนใจก็มาวิ่งร่วมได้กับช่างเอี่ยวนะครับใครสนใจก็มาวิ่งร่วมได้ มาวิ่งร่วมได้นะครับวันนี้เราก็ ทุบ เสร็จเรียบร้อย โอ้ นี่เราก็จะถอยนะครับถอยถอย ถอยถอย ไว้เอวอ่อนด้วย ลองไปเทียบดูนะครับใคร ที่ นะครับว่างงานหรือว่ายังวิ่งไม้สับอยู่นะครับตอนนี้ก็ ตันละสี่ร้อยปลายๆนะครับสี่ร้อยปลายๆนะครับ สี่ร้อยปลายๆเด้อพี่น้อง อ๋อขึ้นแล้วพ่วง เดี๋ยวเราจะไปเทียบก่อนนะครับน้ำหนัก เทียบน้ำหนักอู้น่าจะได้เลยมั้งเนี่ยรอบแรก ต้นไม้ก็พอต้นไม้ป่ะนี่ แม่อีกหนึ่งตัน แม่อีกหนึ่งตัน เอ๊ะเท่าไหร่วะ มันบังกล้องวงจรปิดเนี่ย ลูกหนึ่งตัน นี่เดี๋ยว ใครที่จะมาขึ้นนะครับก็ สามารถ มาได้เด้อ รอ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  รอรอรอ แม่ตันห้า แม่หนึ่งตันห้าร้อยลูกหนึ่งตัน เอาไม้ใหม่เลย ฮะ แม่ตันห้าลูกหนึ่งตัน นะครับใครที่นะครับ จะมาวิ่งร่วมก็สนใจสอบถามได้นะครับสอบถามได้นะครับก็มีไม้พร้อมขึ้นนะครับที่ลงก็ลงสะดวกสบายนะครับ สี่ร้อยปลายนะครับตอนนี้สี่ร้อยปลายแล้วนะครับ สี่ร้อยปลายพี่น้อง
車が動きます。ご注意ください。バックし。
สี่ร้อยปลายนะครับช่วงนี้ก็สี่ร้อยปลายนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็โทรสอบถามกันได้นะครับ นะครับทางเพจนะครับ Facebook นะครับเอี่ยวลั่นทุ่งเชิบๆนะครับก็ใครที่ อ่า อยากจะวิ่งไม้สับโซนภาคอีสานนะครับโซนภาคอีสานก็สามารถเข้ามาวิ่งร่วมกับเราได้นะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราเราไปเทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มาขึ้นได้ตลอดนะครับถ้าไม่มีรถด้วยยิ่งสบายเลยนะครับก็ขึ้นเสร็จแล้วก็คลุมผ้าออกไปเลยนะครับ ปลายทางก็แหลมฉบังนะครับปลายทางแหลมฉบัง ก็ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันพี่น้องน้ำไม่ต้องอาบยาวไปยาวไปเจี๊ยบเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ